ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้คือเช้าวันศุกร์นะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะจากที่คุณครูดูคลิปของลูกๆเมื่อคืนนะเด็กๆโอเค นะน่ารักมากนะทำถูกต้องหมดเลยทำถูกต้องทุกข้อเลยนะ ทีนี้เด็กที่ ยังไม่ส่งงานเข้ามาเด็กๆที่ยังไม่ส่งงานเข้ามาคุณครูอยากให้ทยอยส่งเข้ามานิดนึงเนาะเพราะว่าครูเริ่มทำเป็นคะแนนเก็บให้แล้วนะคะและทีนี้ ใครที่ยังตามงานไม่ทันครูทำเป็นไฟล์งานให้เรียบร้อยนะทำเป็นไฟล์งานให้เรียบร้อยเลยตั้งแต่เราสอนออนไลน์ตั้งแต่ ของ22ที่เราเริ่มสอนออนไลน์นะ22ถึง ครูทำไฟล์งานเป็นสัปดาห์สัปดาห์ให้ลูกเรียบร้อยแล้วโอเคนะคะทีนี้เช้าวันศุกร์นี้นะมาขอทวนคณิตศาสตร์กันดีกว่านะหลักหน่วยหลักสิบเดี๋ยวขอทวนหลักหน่วยหลักสิบนิดนึงนะคะทีนี้เรามาดูกันเลยว่าหลักหน่วยหลักสิบเขาเขียนจำนวนไหนมาให้เราบ้างนะให้เราเติมยังไงมาดูกันในคลิปเลยค่ะโอเคค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาดูคลิปงานกันนะคะ ที่คุณครู ได้บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าจะทวนหลักหน่วยหลักสิบโอเคนะคะ เรามาดูหลักหน่วยกันเลยค่ะก่อนอื่นมาดูคำสั่งก่อนเขาให้ทำอะไรเอ่ยนะ มาดูนะคะ จงเขียนตัวเลขในรูปจำนวนเต็มให้ถูกต้องนะเห็นไหม เขาให้เราใส่จำนวนเต็มนะ ตรงช่องที่ว่างตรงนี้ ตัวนี้เขากระจายมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ มาดูหลักหน่วยของเราหลักหน่วยจะเป็นเลข5นะหลัก10จะเป็นเลข4นะทีนี้เรามาใส่จำนวนเต็มกันก็จะเป็น45โอเคนะคะเด็กๆใส่จำนวนเต็มตรงนี้นะคะข้อที่2ก็เหมือนกันค่ะ21นะ21 1เลข1เป็นหลักหน่วยเลข2เป็นหลัก10ให้เด็กๆใส่21ลงไปโอเคนะคะเอาอีก1ข้อค่ะข้อที่3นะ60นะ0เป็นหลักหน่วย6เป็นหลัก10ให้เด็กๆใส่จำนวนเต็มเป็น60โอเคนะคะ60ตรงนี้นะจะมีทั้งหมด12ข้อนะก็จะมีทั้งหมด12ข้อโอเคนะคะคุณครูก็จะดูในคลิปงานของลูกๆโอเค งานทุกชิ้นนะคุณครู จะค่อนข้างตรวจละเอียดนิดนึงเนาะนะ ทีนี้ใครที่ยังส่งงาน ใครที่ยังไม่ส่งงานเข้ามา นะอยากให้ติดตามงานนิดนึงเราไม่ส่งลงไลน์กลุ่มไม่เป็นไรส่งไลน์ส่วนตัวให้คุณครูก็ได้นะคะทั้งงานอ่านงานเขียนโอเคนะคะคุณครูจะตรวจในทั้งไลน์กลุ่มแล้วก็ส่วนตัวลูกด้วยโอเคนะคะบางทีเราอ่านไม่คล่องจังเลยไม่กล้าส่งในไลน์กลุ่มไม่เป็นไรส่งไลน์ส่วนตัวให้ครูก็ได้นะหรือว่าบางทีทำงานไว้เยอะๆแล้วนะ ถ่ายไว้เยอะแล้วทีนี้ส่งช้ากว่าเพื่อนไม่กล้าส่งส่งลงไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้โอเคนะคะเราจะตรวจงานกันตอนเย็นค่ะครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำถูกต้องทุกคนเลยนะเพราะว่าค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าลูกเข้าใจหลักหน่วยหลักสิบแล้วนะคะแล้วเจอกันในคลิปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ